ก่อนที่จะไปมันกันนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด สับตะไคร้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความมันของคลิปเราด้วยนะครับ โยส่วนเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้นะครับและนี่คือรายการ Life Car BKK ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมวันนี้พิเศษแล้วเพื่อนๆอย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ Motor Show สองพันยี่สิบ และนี่คือบูธ Lamborghini วันนี้นะผมจะพาเพื่อนทุกคนไปดูรถทุกรุ่นตั้งแต่ถูกที่สุดแสนกว่าบาทยันแพงที่สุด Lamborghini Aventador svj Roadster ที่ค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ ฟังแค่นี้น้ำลายไหลแล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันครับผม เปิดด้วยราคาที่ถูกที่สุดของงานครับคือ Suzuki Celerio Celerio เจ้าคันนี้เริ่มต้นที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นมากับเกียร์ธรรมดานะสำหรับคนที่ชอบสับเกียร์ปื๊ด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 ก็มาดูเจ้าคันนี้ได้นะครับเล็กกระทัดรัดมากๆครับสามารถดูไซส์ของผมกับรถได้และนี่ครับเพื่อนๆ Suzuki Hayabusa ล้อเล่นนะฮะนี่คือ เอ็กซ์ แอล เจ็ด เอส ยู วี Crossover ตัวใหม่ของค่ายเริ่มต้นแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับไม่ต้องไปแทงหวยนะครับเพราะว่าไม่ถูกแน่นอนเจ้าคันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะฮะเป็น crossover นั่งได้เจ็ดที่นั่งเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินตัวเดียวกับ Jimny ถ้าเพื่อนสนใจผมว่าราคาเขาน่ารักนะน่ารักที่สุดในบรรดาทุกค่ายเลยก็ว่าได้นะครับ หาเพื่อนๆหนึ่งในรถที่หน้าตาดูดีมากๆนะนำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับคือโปโยสองศูนย์ศูนย์แปดแต่ว่าจริงๆคันนี้เนี่ยออปชั่นเดียวกับทางฝรั่งเศสแล้วเจ้าคันนี้นะครับยังไม่เปิดราคายังไม่เปิดออปชั่นยังไม่เปิดเครื่องยนต์อย่างเป็นทางการได้ยินมาว่า หนึ่งจุดสอง เทอร์โบหนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าค่าตัวเริ่มต้นน่าจะประมาณหนึ่งล้านและท็อปที่สุดของเขาน่าจะประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทซึ่งถ้าผมมองเนี่ยหน้าตาเขาใช้ได้เลยนะเจ้าโปโยคันนี้เนี่ยเพื่อนๆว่าไงครับ นี่นะเพื่อนๆเอาใจใส่กระบะกันด้วย New Toyota Revo Rocco และตัวนี้เป็นตัว top option ที่สุดของเขาสีเท่ๆแบบนี้พร้อมกับชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะเพื่อนๆราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฮะเท่จริง และแน่นอนหนึ่งในไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยนะครับเจ้า crv Facelift ตัวใหม่นะคือเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าตาจะคล้ายของเดิมแต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างหล่อขึ้นพอสมควรแล้วถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะสามารถวิ่งแบบปึ๊บเป็น sequential นะค่อยๆใกล้โลกอนาคตมากขึ้นกับเครื่องยนต์ดีเซลของเขามากับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทและแน่นอนตัวดีเซลก็ได้เทคโนโลยี Honda Sensing ช่วยให้การขับขี่ของเราปลอดภัยมากขึ้นนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้มาดูตัวจริงได้หน้าตาเขาก็หล่อขึ้นนะครับ และแน่นอนนะครับสาย เอส ยู วี ไปได้ทุกที่ลุยได้ทุกทางจุของได้เยอะต้องมาดู New fortuner legender ตัวท็อปสุดครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับถ้าใครไม่มั่นใจว่ามันท็อปหรือเปล่าให้ไปดูลายเบาะตัวท็อปสุดเขาจะเป็นขาวดำเท่านั้นกับราคาเปิดตัวที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ และนี่ครับเพื่อนๆน่ารักมากๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สองหนึ่งแปด ไอ Gran Coupe ราคาเขาเริ่มต้นแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเจ้าคันนี้นะเพื่อนๆมาเครื่องสามสูบให้แรงม้าหนึ่งร้อยสี่สิบตัวถือว่าไม่อืดนะกับราคานี้แล้วก็ได้เกียร์เจ็ด speed Dual Clutch ด้วยน่าสนใจจริงๆสำหรับรถน่ารักน่ารักที่ขับในเมืองแบบนี้ครับ เอาละเพื่อนๆสิ่งที่น่าสนใจกว่ารถนะครับ สวยจริงๆอ๋อใช่หมายถึงรถสวยมากๆดูดิเนี่ย
หมายถึงรถใช่ไหมคะ
Mitsubishi Mirage สีดำสวยมากเอ้ยสีเหลืองสีเหลือง <laughs> และนี่เพื่อนๆ Supra ไอ้ล้อเล่นนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ถามว่ามันน่าสนใจไงเจ้าคันนี้มากับราคาเดิม สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีกสี่สิบเจ็ดตัวเท่ากับว่าตอนนี้เจ้าคันนี้ทำแรงม้าได้สามร้อยแปดสิบเจ็ดตัว เกือบสี่ร้อยแล้วอะนี่เป็น roadster ที่ขับสนุกพอสมควรเลยอะน่าสนใจมากสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู roadster คันนี้นะ และนี่เนี่ยเพื่อนๆน้องส้มจี๊ดในงานของเรา New Audi ttrs ตัวนี้นะครับมาค่าตัว ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่พกมามาสี่ร้อยตัวด้วยเครื่อง สองจุดห้า ลิตร ห้า สูบบอกเลยว่าใครเป็นสายแบบว่าชอบรถซิ่งนะฮะเจ้า ttrs คันนี้แรงมากๆแรงน้องๆซุปเปอร์คาร์ใครที่เคยสัมผัสไม่ต้อง ttrs หรอก อาร์ เอส สาม อาร์ เอส ห้า อาร์ เอส หก อาร์ เอส อะไรก็ตามจะรู้ว่า อาร์ เอส ของ Audi เนี่ยโหดมากๆนะเพื่อนๆและถ้าเราพูดถึงรถตู้ที่สบายที่สุด วี ไอ พี ที่สุดคงหนีไม่พ้นเจ้า All New Lexus แอล เอ็ม และตัวนี้เป็นแบบ วี ไอ พี สี่ ที่นั่งที่ราคาเริ่มต้นเขาเนี่ยหกล้านห้าแสนบาทฟังไม่ผิดนะครับหกล้านห้ากับรถตู้นะครับถามว่าเขาพิเศษยังไงโอ้สวัสดียามเช้านะเพื่อนๆเปิดไฟให้ครับไฟอ่านหนังสือซ้ายขวานะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็มีกระจกเปิดแต่งหน้าผมต้องบอกเลยว่าที่นั่งเขาสบายมากๆ วี ไอ พี มากๆนะเพื่อนๆมีการกั้นระหว่างคนนั่งกับคนขับทุกอย่างมันสบายไปหมดอะฮะสามารถควบคุม Entertainment หรือว่าจอทีวีไฟแอร์วิทยุเสียงเพลงทุกอย่างผ่านจอตรงนี้ได้นะครับสบายจริงๆ เอาแล้วเพื่อนๆพูดถึงรถไฟฟ้าเราก็ต้องมาดูรถไฟฟ้าแห่งอนาคตของเรานะครับนี่คือ Porsche Taycan Turbo S แน่นอนนะครับเขาว่า Turbo S ไปแปะใน Porsche รุ่นไหนก็ตามมันทำให้รถคันนั้นเนี่ยแรงโคตรโคตรและเจ้านี่พกมามาเจ็ดร้อยหกสิบตัวกับแรงบิดพันนิวตันเมตรนะฮะเพราะว่าว่าเจ้านี่ฮะสามารถเร่งจากศูนย์ถึงร้อยแค่ สองจุดแปด วินาทีเท่านั้นเร็วเท่ากับซุปเปอร์คาร์หลักยี่สิบกว่าล้านสบายๆครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Taycan ตัวเทอร์โบนะครับเริ่มต้นที่ เก้าล้านเก้าแสนบาทครับ นี่ครับเพื่อนๆ เอ็ม แปด Competition Package ตัวใหม่โหดมากขึ้นมาเครื่อง วี แปด สี่จุดสี่ ลิตร เทอร์โบคู่ให้แรงม้า หกร้อยยี่สิบห้า ตัวกับแรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร คือแบบว่า <coughs> กระชากหนักมากๆนะ แล้วเจ้านี่มากับค่าตัวไม่ถึง สิบแปด ล้าน สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น แต่ถ้าเราไม่ใช่ บี เอ็ม ดับเบิลยู fanboy ก็อาจจะมองว่า interior หน้าตาเหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบนี้กับรูปลักษณ์แบบนี้เพิ่มตังอีกนิดนึง มันสามารถไปถึง Lamborghini Evo ตัวขับหลังได้แล้ว แต่เราก็จะไม่ได้ความสบายเหมือนนั่งบนเรือแล้วขับเร็วๆแบบนี้นะก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนครับเนี่ยเพื่อนๆเพิ่งเปิดตัวล่าสุดปีนี้ครับ Aston Martin ดี บี เอ็กซ์ แน่นอนว่าคู่แข่งของเขาคือ Lamborghini Urus แล้วก็ Bentley Bentayga เจ้าคันนี้เนี่ยมาเครื่อง วี แปด สี่ ลิตร ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า กับค่าตัว สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทเนี่ยเพื่อนๆเจ้าที่เนี่ยวางโพสิชั่นตัวเองให้อยู่ระหว่างความโหดที่สุดก็คือ Lamborghini Urus กับความสบายที่สุดก็คือ Bentley Bentayga อืมด้วยความเป็น Aston นะฮะเราก็ยังจะได้เอกลักษณ์เปิดประตูแบบ Swan Wing ไปจอดข้างฟุตบาทอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกระแทกแต่ด้วยความเป็น เอส ยู วี เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วเนาะหนึ่งในจุดเด่นของเจ้า ดี บี เอ็กซ์ เขามีฐานล้อที่ยาวที่สุดในคลาสทำให้ห้องโดยสารเขาเนี่ยมีพื้นที่มากที่สุด และที่เก็บสัมภาระด้านท้ายยังใหญ่ที่สุดในคลาสอีกด้วย แล้วเขาว่ากันว่าหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานนี้เนี่ยก็ยังใหญ่ที่สุดในคลาสของเขาอีกด้วย น่าสนใจมากๆนะสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันใหญ่ๆยาวๆครับและนี่นะเพื่อนๆถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่จะพูดว่าเป็นคู่แข่งกับเจ้า Lamborghini Urus ว่าได้ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Maserati ปีนี้เลยนะ นี่คือเจ้า Levante Trofeo อ่าสำเนียงภาษาอิตาลีผมยังได้อยู่นะครับ เจ้านี่เนี่ยมากับเครื่อง วี แปด ของ Ferrari สี่แปดแปด ให้แรงม้า ห้าร้อยเก้าสิบ ตัวกับแรงบิดมากกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร และเจ้าคันนี้นะ มีโหมด Corsa คือโหมดที่มันโหดที่สุดดิบที่สุด และคันนี้ Launch Control ได้ด้วยนะฮะมากับค่าตัวประมาณ ยี่สิบจุดเก้า ล้านบาท อีกหนึ่งไฮไลท์คือคาร์บอนไฟเบอร์ของเขาอะเป็นเปลือย เราสามารถเอานิ้วสัมผัสได้เลยว่าจริงๆมันเป็นยังไง เฮ้ยผมชอบนะคาร์บอนไฟเบอร์ครับผม
เพื่อนๆ ไปค่ะ ไปดูรถที่แพงที่สุดสำหรับวันนี้กัน
นั่นก็คือ
Lamborghini
กรากินีหลอกหลอกหลอกล้อเล่นโอ้ยตีจริงเวอร์เอาแล้วเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงคันที่แพงที่สุดโหดที่สุดเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้นั่นก็คือ Lamborghini Aventador svj Roadster ครับผมนี่ฮะโอ้โหอย่างที่เราเห็นนะเพื่อนๆแค่เปิดประตูมันก็ หลายคนนะครับอาจจะเห็นเจ้า เอส วี เจ ตัวที่ยังไม่เปิดประทุน ซึ่งคันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ config option เลยเริ่มต้นก็ประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาทเท่านั้นนะ ไม่แพงใช่ไหมผมขายบ้านขายทุกอย่างยังซื้อไม่ได้เพื่อนๆ แต่ว่าคันนี้นะ เจ้าของเขากด option มาประมาณล้านกว่าบาท ซึ่งก็จะจบที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท แล้วคือความเป็น เอส วี เจ เพื่อนๆต้องดูท้ายของเขาอ่ะมันมีอะไรโหดกว่านี้อีกไหมอ่ะโอ้โหด้วยการเป็น dry carbon ท่อทะลุกันชนออกมา แล้วถ้าเพื่อนๆดูเครื่อง วี สอง เอ็น เอ สีทองตรงนี้คือแบบเสียงมันโหดโคตร
เ
และภายในของเขานี่คือความดิบขั้นสุดทุกอย่างเป็นคาร์บอนไม่เป็นคาร์บอนซึ่งมันสวยจริงๆ ต้องยินดีกับเจ้าของที่ได้คันนี้ไปมากๆนะมีหลายๆคนนะครับที่มีตังค์แล้วก็ไม่ได้ซื้อนะว่าโควต้าเขามีไม่กี่คันนะหลักหน่วยเท่านั้นถ้าเพื่อนสนใจนะครับอย่าลืมรีบมาถามศูนย์เรียนโซ Lamborghini Thailand นะว่ายังเหลือโควต้าอยู่ไหมนะแล้วสำหรับเจ้า Lamborghini Huracan Evo Rear Wheel Drive ตัวขับสองที่เปิดประทุนเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเท่านั้นราคาดีมากนะซึ่งเรารีวิวไปแล้วนะครับก็ไปดูได้ที่ลิงก์นี้และถ้าเพื่อนๆมองทางนู้นนะครับจะเป็นเจ้าอูรุตสีเหลืองน่ารักเหมือนผึ้งต่อยนะสำหรับคนรักครอบครัวที่อยากไปด้วยกันเยอะๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ติ๊ดิ้งเราก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกด อ่า โยเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับคลิปมอเตอร์โชว์เบาๆของเราวันนี้นะเมื่อยไหม
เมื่อยมาก
นะคะ เพราะว่าเดินตั้งแต่บ่ายเดินมาหลายชั่วโมงแล้วที่กินไปก็เผาผลาญไปหมดแล้ว
ดูนะครับงานเขาจะปิดหมดเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยอ่ะเดินมาทั้งวันชอบรุ่นไหนสุด
พร้อมกินใหม่ เอาจริงๆ ชอบทุกคันที่เป็นรถไฟฟ้านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วก็รักโลกด้วย
ดีมากค่ะน้องแนนรักโลกเอาละครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่อุตส่าห์ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานทุกคนที่มาเดินขาแข็งวันนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ